โชเล่เรื่องแรกสำหรับใครที่เปิดร้านขายของชำใหม่ๆ หรือว่าร้านขายของชำเล็กๆในหมู่บ้านต้องระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าแก๊งมิจฉาชีพใช้รถขนสินค้าเข้ามาภายในร้าน แล้วบอกว่าเป็นตัวแทนจากบริษัทรายใหญ่ ขายของให้ในราคาถูกแสนถูก พร้อมกับมีโปรโมชั่นให้มากมาย นั่นแหละค่ะ เป็นสิ่งล่อตาล่อใจที่เหล่ามิจฉาชีพใช้หลอกลวงเรา เมื่อเราหลงเชื่อแล้วและก็สั่งสินค้าแล้วนะคะ ก็จะได้ของไม่ครบตามจำนวน บางครั้งเจ็บใจเพราะว่าถูกสอดไส้สินค้าอีกด้วยค่ะ สนับสนุนโดย จี เอส บี Life เงินฝากคุ้มครองชีวิตจากธนาคารออมสิน โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
แม้ร้านขายของชำจะถูกห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อในยุคนี้เข้ามาเบียดตลาด ทำให้ร้านค้าประเภทนี้ยอดขายตกลงและล้มหายตายจากกันไปหลายเจ้าแต่อย่างไรก็ตามร้านขายของชำก็ยังเป็นอะไรที่คนไทยมีความคุ้นเคย เพราะเข้าถึงได้ง่ายแถมบางร้านยังให้เซ็นได้ โดยเอาของไปใช้ก่อนและค่อยผ่อนจ่ายกันตอนสิ้นเดือน และท่ามกลางการแข่งขันที่สูงขึ้นนี่เอง แก๊งสิบแปดมงกุฎจึงสบโอกาสหากลลวงไปหลอกร้านขายของชำเป็นการซ้ำเติมกันเข้าไปอีก
สวัสดีครับเจ๊ เนี่ยผมมาจากโกดังสหพัฒน์พาณิชย์นะเนี่ยผมมีรายการสินค้ามานำเสนอ
เจ้าของร้านขายของชำรายนี้
นำเสนอเจ๊ดูก่อน เนี่ยแบบที่เจ๊ขายเนี่ยมีทั้งเบียร์ทั้งเหล้า
กำลังถูกคะยั้นคะยอจากชายสามคน
มีทั้ง
ที่ขับรถกระบะขนของ
สบู่มีทั้งของใช้ทั่วไปสองหมื่นห้าครับทั้งหมด
ซึ่งอ้างว่ามาจากโกดังสหัสพาณิชย์
คุณแพงไหม
ไม่แพงอ่ะเจ๊เจ๊ถ้ารับของผมไปเนี่ยขายสู้กับห้างร้านสะดวกซื้อได้สบายเลย
ที่จูงใจด้วยราคาขายส่งสินค้าที่ต่ำกว่าตัวแทนจำหน่ายสินค้ารายอื่น
เจ๊ดูก่อน
แล้วยอดเท่าไหร่เนี่ย
ทั้งหมดสองหมื่นห้าเองครับ
โอ้แพงเหมือนกันนะ
ที่อื่นถ้าเจ๊รับเกือบห้าหมื่นเลยนะของผมถูกกว่าครึ่งครึ่งเลยนะ
แล้วสบู่ไม่เอาได้ไหม
สบู่เหรอเจ๊นี่เจ๊ฟังผมก่อนเดี๋ยวเพิ่งไม่เอามาจากเกาหลี ขายดีแน่นอนผมเมื่อเช้าเพิ่งไปส่งมาห้าสิบลังเดี๋ยวเจ๊ลงก่อนห้าลังก็ได้เจ๊ลองขายก่อนขายได้แน่นอนผมมีโบชัวให้
เพราะเจ๊กลัวลูกค้าไม่รู้จัก
เนี่ยเดี๋ยวผมผมมีโบชัวให้ลูกค้าดู
ยี่ห้อ
ถ้าเจ๊ลงข้องล็อกนี้เดือนแรกใช่ไหม เจ๊จ่ายราคาสดก่อนแล้วเดือนหน้าผมให้เครดิตเจ๊แล้วถ้าเจ๊เป็นลูกค้าใหม่พรุ่งนี้ผมจะเอาชั้นมาวางให้เจ๊
โอเคไหมครับเจ๊ขายได้แน่นอนเชื่อผม
เราจะขายหมดป่ะไม่รู้เดือนเนี้ย
หมด หมดแน่นอน
ยอดต้องหลายหมื่นเนี่ย
หมดแน่นอนครับ
เอาละเอาก็เอาอะ
โอเคครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมลงของเลยนะครับ
จ้าจ้า
ให้ลงตรงไหนครับผม
ตรงนี้เลย
โอเคครับ
ในช่วงเวลาที่ลูกค้ามากมายเข้ามาซื้อของในร้าน เจ๊เจ้าของร้านขายของชำยังถูกแก๊งสิบแปดมงกุฎอีกคนชวนพูดคุย โดยไม่เปิดโอกาสให้เจ๊ได้ตรวจสอบรายละเอียดทั้งใบเสร็จรับเงินและตรวจนับสินค้าของในลังที่สั่งซื้ออย่างถ้วนที แต่เจ๊ก็สังเกตอยู่ว่าทำไมชายสามคนนี้ถึงทำอะไรรีบร้อนผิดปกติ พอแก๊งสิบแปดมงกุฎชิ่งหนีไปแล้ว เจ๊ถึงจะว่างมานั่งเช็คของ
อ้าวข้างในมีแต่สบู่ทั้งนั้นเลย ของก็ลงไม่ครบ เฉลี่ยแล้วห้าพันเองเนี่ย โดนหลอกแล้วเนี่ย
เมื่อเจ๊รู้ว่าถูกหลอก เลยโทรศัพท์กลับไปเบอร์ที่แก๊งนี้ให้ไว้ ก็ติดต่อไม่ได้เสียแล้ว งานนี้ถ้าไม่อยากตกเป็นเหยื่อก็ให้ลงของที่สั่งซื้อและตรวจนับให้ครบตามจำนวนที่สั่งแล้วค่อยจ่ายเงินให้ไป ส่วนถ้าคนมาส่งของรอไม่ได้ก็เปลี่ยนไปซื้อที่ใหม่จะดีกว่าครับ และเตือนว่าอย่าเห็นกับสิ่งล่อใจพวกโปรโมชั่นหรือของแถมจอมปลอมใดๆจะดีกว่านะครับ
อีกเรื่องเป็นเรื่องของมิจฉาชีพที่ใช้เทคโนโลยีหลอกลวงเหยื่อค่ะ แอบโพสต์ข้อความว่าเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินชื่อดัง เหยื่อมีอาชีพเดียวกันก็เลยพูดคุยกันถูกคอ ก่อนที่จะปั้นเรื่องหลอกลวงเหยื่อและขอยืมเงิน เหยื่อไว้ใจและหลงเชื่อใจจึงโอนเงินให้ สุดท้ายติดต่อกลับไปมิจฉาชีพหายเงียบตามสูตรเดิมเลยล่ะค่ะ สนับสนุนโดยสัญญาณกันขโมยและกล้องวงจรปิด เรื่องความปลอดภัยไว้ใจ แม็กซ์เวลล์
สมัยนี้หลายคนมีเพื่อนเยอะแยะมากหน้าหลายตา ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักมักคุ้น หรือไม่เคยได้เห็นหน้าค่าตากันแบบตัวเป็นๆมาก่อน แต่เป็นเพราะเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าแชทแชร์กันได้ตลอดเวลา จึงเกิดมีเพื่อนออนไลน์ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กไว้คอยกดไลค์ให้กำลังใจกันบ้าง หรือเป็นเพื่อนเอาไว้คอยช่วยเหลือปรับทุกข์ซึ่งกันและกัน และเชื่อไหมว่าหลายคนไม่ได้โชคดีที่จะได้เจอกับเพื่อนที่จริงใจบริสุทธิ์ใจเสมอไป เหมือนกับสจ๊วตหนุ่มของสายการบินแห่งหนึ่งชื่อโก้คนนี้ครับ เขาเป็นอีกคนที่มักชอบค้นหาอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ โดยเฉพาะเพื่อนใหม่ในสังคมออนไลน์ จนกระทั่งได้ไปรู้จักหญิงสาวที่ชื่อปาล์มผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือสมาร์ทโฟน เธอบอกว่าเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินที่มีชื่อแห่งหนึ่ง เขาจึงทำความรู้จักเอาไว้เพราะเห็นว่าทำงานในวงการเดียวกัน ทีแรกโก้ก็ไม่ได้ปักใจเชื่อว่าเธอเป็นแอร์โฮสเตส แต่เมื่อลองสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับสายการบินที่เธออ้างว่าทำงานอยู่ เธอสามารถตอบได้ทุกอย่างเกี่ยวกับสายการบินนี้ ไม่นานทำให้โก้เริ่มปักใจเชื่อ และค่อยๆทำความรู้จักกับปาล์มจนเริ่มมีความสนิทสนมกัน แต่แล้วไม่นานก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ
ฮัลโหลโก้คะ
ฮัลโหลครับปาล์มว่าไง
เอ่อก็พอดีปามีเรื่องรบกวนหน่อยอะค่ะ
อ่าครับ
คือตอนเนี้ยปาล์มขับรถ ชนอะ
เป็นไรมากปะน่ะ
เออคือตัวปาล์มไม่เป็นอะไรอะค่ะ แต่ว่า รถปาล์มอะ เละเลยอะต้องรีบเอาเข้าอู่อะ แต่ว่าทีเนี้ยปาล์มไม่อยากบอกพ่ออะปาล์มขี้เกียจฟังพ่อบ่น แต่ว่าเงิน ค่าทำรถอะสิปาล์มมีไม่พออะ ปาล์มเลยอยากจะขอรบกวนโก้ก่อนได้ไหมคะแล้วเดี๋ยว สิ้นเดือนเนี่ยเดี๋ยวปาล์มจะรีบคืนให้เลย
เท่าไหร่อ่ะ
ประมาณหมื่นหนึ่งอะ
ด้วยความที่เป็นคนเชื่อคนง่าย โก้จึงโอนเงินให้ปาล์มโดยไม่ทันได้สอบถามว่าเจ้าของบัญชีเป็นใคร เพราะไม่ใช่ชื่อผู้หญิง หลังจากโอนเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท โก้ได้พยายามติดต่อไปหาปาล์ม แต่กลับไม่สามารถติดต่อได้ และถูกบล็อกทุกการติดต่อ แม้กระทั่งใช้เบอร์แปลกโทรไปก็ไม่รับสาย เขาจึงคิดว่าถูกหลอก จึงส่งข้อความไปหาเพื่อทวงเงินหากไม่คืนจะแจ้งความดำเนินคดี ไม่นานโก้ก็ได้รับข้อความตอบกลับมา เจอแบบนี้ถึงกับพูดไม่ออกเลยครับ หลงเชื่อคนแปลกหน้าทั้งที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน แถมโอนเงินไปให้ถึง หนึ่งหมื่น บาท แล้วงานนี้จะเอาผิดกับใครได้บ้างล่ะครับ
ไอ้การที่อ้างบอกว่าเจ้าของบัญชีอยู่ในคุกอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันก็คงเป็นการอ้างเพื่อให้ผู้เสียหายเนี่ย หมดความหวัง นะครับแต่อย่างไรก็ตามเชื่อผมนะครับต้องแจ้งความแล้วดำเนินคดีแล้วก็ต้องสืบสวน แล้วก็ไปคลำไปจนถึงตัวเจ้าของบัญชีได้ก่อน เมื่อคลำถึงตัวเจ้าของบัญชีแล้วเนี่ยมันก็จะคลำมาถึงตัวคนที่กระทำความผิดเพราะว่าไอ้ตัวคนที่กระทำความผิดจริงๆเนี่ยเรายังไม่รู้จักมันเลยครับว่ามันเป็นใครอย่างไรอยู่ที่ไหนแบบไหน รู้จักกันแค่ทางไลน์ทาง Facebook หรือว่าทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเพราะฉะนั้น ต้องเริ่มนะครับถ้าไม่เริ่มดำเนินการเนี่ยอาชญากรแบบนี้พันนี้มันก็จะมีอยู่มากมายเกลื่อนกลาดในสังคม